ไหนหันโต๊ะมาขายของข้างหน้าแม่เร็ว หันมา มีอะไรมั่งขาย
มีสับปะรด
หัน อ่ะหันโต๊ะมาหยับโต๊ะมา ไหนมาขายใกล้ๆ ขายอะไรบ้าง
สับปะรด
เอามารัดตัวที่ก่อนกล้องวงจรปิดนะ
โอ้ โอ้หยุดหยุดใกล้เกินไป ถอยไปหน่อย
มีแมมมาก่อนมีแมมมาดิ
ของ
อ่ะ โอ้ยลูกแม่
มีเหรอ
อ่ะ ขายอะไรบ้าง
ถ้ามีดึงออกมาหน่อย
สับปะรด
ไหนสับปะรดมีแต่รถ
ออกมา กด
สับปะรด แล้ว
ออกมา
ค่ะป
เก็บไว้กล้องูเก็บไว้นะ
ฮะ
ปู
ปู ตัวกี่บาท
สมบัติสับปลาหมึก
เอาปลาหมึก กิโลเท่าไหร่
เงออดทน
ฮะ
อดทน
อดทน <laughs>
สบู่
ฮะ
สบู่
สบู่ สบู่เป็นรสว้าขายกี่บาท
หนึ่งบาท
อือหือ ทั้งหมดนี้กี่บาท
หนึ่งบาท
เอาแล้วพ่อค้าไปไหนหันมานี่ก่อน
ได้ปอนี้นี่
เอ้ย
หืมไปแล้ว
ฮะ
แม่ยังไม่ได้ใช้เลยมันยังใหม่อยู่นะ Aungpao มา bye bye ก่อน
บาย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 
อย่าลืม อย่าลืมกดเลยนะ
บาย
เอามาขายขายกระเป๋ามากระเป๋าใบเท่าไหร่
หนึ่งบาท
ฮะ
หนึ่งบาทครับเอาเอาเท่าไหร่ครับ
ครับ
หนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
สองร้อย
หนึ่งบาท
Aungpao ขายเท่าไหร่
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทเหรอ กระเป๋าใคร
หวังหวังเปาไหม
อืม
ไว้ไว้ไปโรงเรียน
<laughs> ไม่ไปโรงเรียน
ไปใส่อะไร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
เอา
เท่าไหร่
ตกลงแม่เป็นแม่ค้าโอ้อันนั้น
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
สิบบาท
เท่าไหร่
สิบบาท
หนึ่งบาทละค่ะเอาค่ะ
อืมแต่
เฮ้ยตัง
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
ให้หมดเลยให้หมด
bye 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 bye
ให้หมดเลยให้หมด
จ่ายตังค์ยัง
จังนี่
แปะแปะบ้งกัน
ฮะ
เฮ้ย พังหมดโอ๊ยจับใส่อย่างเดียวเลย
จ่ายเงินด้วยกี่บาทให้เปา
หนึ่งบาท
กี่บาทแล้วหนึ่งบาท ขาดทุนหมดเลยอะแม่ โอ้ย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 
ให้หมดเลยนะ
หืมให้หมดเลยนะ หมดยัง
หมดแล้วเฮ้ย
กี่บาทกี่บาทพี่
หนึ่งบาท
bye bye ก่อน มา bye bye ท่านผู้ชมก่อน bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ กดวาง
กดติดตาม
กดติดตาม
ช่อง Aungpao Channel
ที่หนังกอง channel
ด้วยนะครับ
ด้วยครับ
กริ๊งกริ๊งแล้ว
ติ๊งติ๊ง.